ปีนี้นะครับผำมาแรงมากทั่วโลกนะ ไม่ใช่ไทยนะครับ เพราะงานวิจัยเนี่ยพรั่งพรูออกมาเยอะมากตอนนี้นะครับ จัดเป็นอาหารที่เป็นพืชอะครับที่ให้โปรตีนที่สูงและที่สำคัญให้สารต้านอนุมูลอิสระสูงมาก มากเทียบเท่ากับกลุ่มของสาหร่ายสไปรูลิน่า
โอ
นะครับ แต่ว่าผำผลิตง่ายกว่าสาหร่ายสไปรูลิน่าเยอะเลย
้ ที่บ้านราชเรามีผำหลายบ่อมากๆเลยใช่ไหมคะ
หลายบ่อมากครับ ทีนี้ผำเนี่ยไอสารต้านอนุมูลอิสระที่มีอยู่ในผำเนี่ยครับเขาเรียกว่าเป็น anti-aging นะครับ เป็นสารที่ชะลอความแก่ <laughs> ได้ดีมากนะครับ
อ่า น้ำตาลทำให้แก่เร็วแต่ผำทำให้แก่ช้า
ครับ ผำทำให้แก่ช้านะครับ ทีนี้ผำนี่สามารถใช้เป็นผักสดได้เลยนะครับ ก็คือว่าล้างสะอาดเรียบร้อยนะครับ แล้วสามารถที่จะกินไปในเป็นเหมือนผักสดได้เลย แล้วก็จะมีวิตามินซีสูงมากด้วยครับ
โอ้เหรอคะผำนี่ทานสดได้ด้วยเหรอคะ
ผำจริง ๆ แล้วทั่วโลกทานสดหมดเลยนะครับ มีแต่ประเทศไทยนะครับที่ทำเป็นแกง แต่เราเป็นวัฒนธรรมเราเรากินได้หลายอย่างนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ต่างประเทศคือเขาวิจัยอย่างนี้ครับเขาเวลาเขาวิจัยผำเนี่ยเขาวิจัยจากผำสดก่อน เพราะว่าเขาพบว่าผำสดมีเอนไซม์มากที่สุด มีมีความครบถ้วนที่มากกว่า แล้วเขาก็ไปตรวจความเป็นพิษในผำก่อนว่าถ้ากินผำสดจะเป็นพิษไหมเพราะตรวจความเป็นพิษผ่าน
ค่ะ
ปรากฏว่าผำไม่ได้แตกต่างกับผักสลัดผักสดอะไรที่เรากินเข้าไปเลย ปลอดภัยเหมือนแบบนั้น
โอ้เหรอคะ
แต่ว่า มันมีปริมาณธาตุอาหารสูงกว่าพืชทั่วไปเนี่ยหลายเท่านะครับ ถ้าคิดกันกรัมต่อกรัมครับ
แล้วพี่อาชัยคะผำนี่มันมีแบบผำไร้สารพิษหรือผำไม่ไร้สารพิษไหมคะ
ผำเนี่ยเอาอย่างนี้ครับมันที่ที่มีปัจจุบันมีอยู่สองอย่างนะครับ ก็คือผำอินทรีย์กับผำเคมีต้องต้องต้องแบ่งเป็นแบบนี้
โอ
เพราะว่าแห้ล่งผำในธรรมชาติเดี๋ยวนี้ก็หายากนะครับ แล้วก็คือมันไม่ค่อยอยู่พอน้ำมันปนเปื้อนมีโลหะหนักมีอะไรมากผำจะสลายไปจะอยู่ไม่ได้นะครับ
ค่ะ
แต่ทีนี้ผำส่วนใหญ่จะเกิดจากการปลูกเลี้ยงโดยตรงนะปัจจุบัน ถ้าเป็นสายอินทรีย์เขาก็จะเลี้ยงแบบอินทรีย์ชีวภาพ ถ้าเป็นสายเคมีเขาก็จะใช้ปุ๋ยเคมีที่เป็นสูตร เอ บี ที่ใช้ในปุ๋ยไฮโดรโปนิกนะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเป็นผำเคมีเนี่ยนะครับ ก็ระวังหนึ่งเรื่องก็คือตัวไนเตรตจะสูงมากกว่ากว่าผำในธรรมชาติค่อนข้างเยอะ ก็เน้นให้ผ่านความร้อนไม่ควรกินสดนะครับ
ค่ะแล้วผำนี่เกี่ยวไหมคะว่าจะปลูกที่นี่เลี้ยงที่นี่มีประโยชน์น้อยเลี้ยงที่นี่มีประโยชน์มากอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ก็มีการเอาไปตรวจวัดกันนะครับ ขึ้นอยู่กับอาหารที่เลี้ยงผำ ถ้าอาหารที่เลี้ยงผำเนี่ยมีคุณภาพดีนะฮะผำจะมีโปรตีนสูง เวลาไปตรวจเพราะผำแต่ละบ่อจะมีโปรตีนไม่เท่ากัน มีวิตามิน
ค่ะ
บี สิบสอง ไม่เท่ากัน
โอ้ผำมีวิตามิน
นะครับ
บี สิบสองด้วย
ตอนนี้คือเป็นพืชที่ชัดเจนที่สุดในโลกว่าวิตามิน บี สิบสอง ในผำเนี่ยดีกว่าในสไปรูลิน่านะครับ เพราะว่า ในพืชที่มี บี สิบสอง เนี่ยมักจะเป็น pseudo นะครับเป็นเป็น pseudo cobalamin คือ บี สิบสอง ที่เข้าไปในร่างกายแต่ร่างกายใช้ไม่ได้นะครับ แต่ตัวผำเนี่ยจะเป็น
ค่ะ
บี สิบสอง ที่ร่างกายเอาไปสังเคราะห์ใช้ได้จริง อันนี้จากการวิจัย
เคยได้ยินแต่ว่าเทมเป้มี
นะครับ
บี สิบสอง แต่วันนี้ บี สิบสอง มีประโยชน์อย่างไรต่อร่างกายคะ
บี สิบสอง มีประโยชน์ต่อทั้งนักมังสวิรัติและทั้งคนปกติธรรมดาทั่วไปนะครับ คือพอเราอายุมากขึ้น บี สิบสอง จะน้อยลงในร่างกายจะเหลือน้อยลงเรื่อยๆ จะสังเคราะห์จะทำได้น้อยลงนะฮะโปรไบโอติกเราก็จะสร้างมาได้น้อยลง พอเวลา
ค่ะ
บี สิบสอง น้อยลงเนี่ยสิ่งแรกคือเลือดเราจะจางนะครับอ่าเพราะว่า บี สิบสอง เป็นสารสำคัญในการสร้างเลือดนะครับ แล้วก็สารสื่อประสาทโดยเฉพาะสมอง เพราะขาด บีสิบสอง
ค่ะ
เนี่ยสมองเราเนี่ยจะมีการตายของเซลล์สมองเร็วเพิ่มขึ้น ทีนี้คนที่อายุมากหลัง สี่สิบ ปีไปเนี่ยค่าของ storage บี สิบสอง ในร่างกายจะไปเทียบสู้กับเด็ก ยี่สิบ ไม่ได้ หรือว่า ยี่สิบห้า อย่างนี้ไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ย บี สิบสอง จึงเป็นอาหารที่มีความสำคัญเป็นวิตามินที่มีความสำคัญ แต่ที่สำคัญอย่างหนึ่งคือ บี สิบสอง มีน้อยมากนะครับในพืชเนี่ยหวังผลแทบไม่ได้เลย เพราะเขาไป test มาแล้วว่าพืชไหนที่มี บี สิบสอง เวลากินเข้าไปเนี่ยร่างกายจะไม่ใช้ บี สิบสอง นั้นเหมือนเป็นตัวเทียม แต่ในผำเนี่ยเป็นตัวแท้ที่ระดับ บี สิบสอง ขึ้นจริง งานวิจัยชิ้นหนึ่งนะเขาทดสอบโดยการเอาผำหนึ่งขีด คือคืออ่าหนึ่งร้อยกรัมนะครับ เอามาปั่นสดๆเนี่ยครับใส่กับน้ำแล้วให้ดื่มวันละหนึ่งแก้วนะครับ กลุ่มที่หนึ่งเนี่ยคือให้กินอาหารปกติเลย อาหารที่มีเนื้อสัตว์ อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยกินแบบเมดิเตอร์เรเนียนคือเน้นอาหารพืชผักนะครับและเนื้อสัตว์น้อยนะครับ แต่ทีนี้ให้กลุ่มที่กินอาหารที่มีเนื้อสัตว์น้อยกินผำแต่กลุ่มที่กินเนื้อสัตว์เยอะเนี่ยไม่ให้กินนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาบอกว่าในเนื้อสัตว์มี บี สิบสอง แล้วนะ น่าจะดี แต่พอผลตรวจออกมาเนี่ยหลังจากตรวจแล้วจากทำไประยะหนึ่ง กลุ่มที่กินเนื้อสัตว์กลับมี บี สิบสอง เลี่ยต่ำกว่านะครับ เพิ่มระดับ บี สิบสอง ในเลือดไม่ค่อยได้ แต่กลุ่มที่กินผำที่ปั่นวันละหนึ่งขีดเนี่ยพบว่า บี สิบสอง เพิ่มขึ้นอย่างเห็นผลชัดเจนเลยครับ แล้วเพิ่มแบบเป็นตัวที่เอาไปสังเคราะห์ได้ เอาไปใช้งานได้ครับ